ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับกับพวกผมนายกล่องส้มนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Pokemon Shield กันนะครับ สำหรับ part นี้ก็จะมากระลุยยิมความมืดกันนะครับเรามาถึงเมืองแล้ว มา ด้วยการที่ประตูนั่นปิดนะครับไม่มีใครสามารถเข้ามา challenge กับยิมได้ ก็ไปดูสักหน่อยแล้วแหละ ไอ้แจ็คแฮปปี้กูแฮม กล่องนี้ฉันมีอะไรหลายอย่างเลยนะเพราะฉะนั้นฉันจะให้เธออันนึงแล้วกันนะ เธอไหวใช่ไหมเอาไป PS ผมไม่รู้ว่าอ่านว่าไงนะ ผมชอบเรียกอันนี้เองนี่ก็รับสู่สเปปมาร์กนะจ๊ะเนาะหวังว่าจะโชคดีกับภารกิจยิมนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเพื่อนถ้าเกิดงานจะไปทำยิมไม่ช่างอ่ะแกก็เปลี่ยนเสื้อก่อน โอเคถ้าเกิดนายกำลังหา gym leader ก็เขาอยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละ โอเคครับ มานี่ก็ง่ายๆนะ gym mission คือสู้ให้หมด ถ้าจำไม่ผิดนะ จิมพูดกับคาเยี่ยม ง่ายจะก็ผ่านฉันไปแต่ว่าฉันไม่ก็อยากให้ทำผ่านก็ได้หรอกนะนี่มันเป็นการต่อสู้ที่พวกเราปรารถนาไว้ ย่อมา มัน นี่หน้ากากแม่งจริงๆมาก มาครับ 42 61 SE ทำมาแรงทำมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ จริงๆแล้ว2กับร่าง3นี่ต่างกันเยอะเลยนะ ร่าง2สมดุลกับร่าง3อ่ะความป้องกันเยอะกับแอคเยอะแล้วก็ speed เยอะแต่ว่าทุกอย่างที่เหลือคือน้อย เยอะก็เยอะด้วยนะ ผมว่ามันก็เก่งนะเอาจริง จะไม่อยากปล่อยให้แกผ่านไปเลยแต่ว่าทำไงได้อะพวกเราแพ้ไปแล้วแหละ โอเคฉันก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกันนายชนะเพราะฉันคิดว่าฉันก็จะหลีกทางให้แล้วกันนะ โอเคมา คุยหัวไม่สะท้อนแสงเฮ้ย สวัสดีเพื่อน เอ๊ะ บาเรีย บาเรียอยู่ อะไรไง อะไรไงพวกข้ายิมจะผ่านไปเหรอแต่ว่าพวกเราทีมเยลไง บล็อกทางไว้หมดแล้วไม่คิดว่าจะ ให้แพ้ผ่านไม่ได้หรอกนะ นี่อ่ะมือทำมือคือยิมอ่ะจะทำนี้อยู่อ่ะ นี่มันทำไมไม่จอก <laughs> กายหมดแน่นอนครับ เยี่ยม ดีจริงๆที่เอาท่านี้มา ชนะครับ ไม่อยากจะเชื่อเลยฉันแพ้ ไอ้เงี้ยมันแค่เป็นไปไม่ได้เลยกับโปเกมอนของฉันอ่ะเก่งที่สุดนะจะก็จัดการเคได้สิก็เอาเถอะเอาไป โอเค เฮ้ย บัดดี้บัดดี้กูไปกูไปกุยกูไปกุย ไอ้กูนี่เขากึ่งจริงเลยผมชอบมากเลยนะไอ้โปเกมอนปิกาจูเรียคีบอ่ะไอ้เหี้ยโคตรฮาไอ้กูนะ อ่ะ พวกเรากระโกงโดยไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้นแหละโอ้ยจ้า เฮียโอเค จะทำให้แกกดใจหรือเปล่าอ่ะกดใจสักนิดนึงก็ทำให้กดใจสักนิดนึงเถอะขาเจ็บมากเลยอ่ะกดใจให้หน่อยนะโอเคไหม ถ้าเกิดฉันยืนอยู่ตรงนี้มาก็ฉันจะเจ็บจนแย่สุดก็คือฉันอาจจะร้องไห้เลยแหละ เพราะงั้นอย่างน้อยก็ทำให้ฉันอย่างน้อยฉันแบบจะดีขึ้นนะถ้าต่อสู้อ่ะ มาเจ็บขาขนาดนั้นก็งั้นไปสู้ไปก็ได้นะไม่ว่าอะไร ครับพี่ ต่อสู้กับมืด เฮดบับพอครับ แง่ยิงไม่ได้ ขยับไม่ได้สวย แง่ยิง โอเค แล้วที่ตัวใหม่ด้วยไงแกเราไม่ใช้ยิมนี้แหละ ผมจัดตัวยูยูมาซึ่งเป็นตัวน้ำแข็งผีนะ ผมมันเป็นตัวที่เป็นตัวเดียวนะในทีมที่แบบเป็น special attack อะ แต่คนอื่นผมลงไปเป็น attack หมดเลยธรรมดา ไว้จะมีโอกาสเดี๋ยวจะให้ดูนะแต่ก็ไม่ง่ายมีโอกาสได้ใช้ ทีเดียว ต้องลองเดินย้อนกลับไปดูครับ เฮ้ยเลือกโปเกมอนแกกูไม่สู้กี่งักนี่โอ้ย ฉันมาเพื่อกระหลบหลังแกไงล่ะ แม่แก่ป๊อปสตาร์ก็ยังอิจฉาข้าอย่างนี้นะโอ้กูเชื่อแล้วแหละเป็นไงเซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ดิอ๋อ กูค่าขนาดตอนที่แกยังช็อกอยู่อ่ะฉันก็ง่ายที่จะชนะแกเว้ย ทีมเยียวแก๊ง น้ำแข็งมา น้ำแข็งมานี่คือโดนต่อยกูสินะ <laughs> ที่จริงน้ำแข็งไม่ง่ายได้ผล อ่ะตายเลยเหรอเอ้า น่าจะปกติมั้งน้ำแข็ง แมลงกีน้ำแข็งน่าจะปกติอะไรอย่างนี้ผมจำเรื่องธาตุไม่ค่อยได้แล้วคือไม่มือไม่ได้งานเหมือนกันนะจริงกับโปเกมอนเนี่ย เดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมจะอัดไอ้นี่ด้วยโปเกมอนไอ้นี่ไม่ใช่โปเกมอนMonster Hunter Rise เป็นการแบบไล่ฆ่าตัวเก่งๆไปเรื่อยงานกำเนิดเรื่อง หนีไปแล้ว โอเคไปไม่รอไป โอเควิ่งผ่านตึก ทีมเยียวยึดพื้นที่ไปหมดแล้ว ฉันไม่ปล่อยให้แกทำลายสถานที่พิเศษของพวกเราหรอก เอาละใกล้เวลาโจมตีแล้วพวกเราจะต้องชนะให้ได้ โอ้ประกบไปเหี้ย โอ้ยกงสู้อีกแล้วโอ้พาที่สู้งามกันนะ กระเบื้องไงกระเบื้องสู้กระเบื้องเหรอ กระเปี้ยนกระเปี้ยนเป็นพริก ใช่เป็นแมลงกับพริกหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด กระเปี้ยนน่าจะให้ซาซ่าจัดการได้ครับ ส่วนน้องแมว ได้อยู่แล้วครับ ไฟแฟงใส่กระเปี้ยงนะกระเปี้ยงค่อนข้างที่จริงแอบเก่งเพราะว่ามันจะมีค่าแบบเพิ่มการอาการติดเสีย แรงชิบหาย มา ไฟแฟงครับงำ เอ๊ะไม่ใช่ฮะ ต่อไปเอ๊ะ อันนี้ก็เฮฟบัตธรรมดาครับ นี่ไง โอเคเรียบร้อยครับ ไอ้กุลเป้งนี่น่าจะเอามาเพื่อแบบเพื่อกันซีงแบบคงเอาแฟรี่มาลุยยิมไงเฮ้ย เพราะมันเป็นพริกไงมันโดนแฟรี่คูณ2อ่ะ เอ้ยอันนี้ไม่ได้แฮะ พริกเหมือนแฟรี่ตีพริกไม่เข้าป่ะอันนี้ไม่แน่ใจครับ แม่งพอเป็นแฟรี่นี่คือผมแพ้ไม่รู้เรื่องเลยจริงเป็นโกภาพใหม่เนี่ย หุบป่าไปพวกแก โอ้โอรัน ฉันขอโทษด้วยนะ มันมีเรื่องหลายเรื่องเลยที่สปิปมาที่ต้องพูดอ่ะ คือเรื่องที่เขาอ่ะปิดไอ้นี่ปิดเมืองเพราะว่าพวกตัวของฉันเองอ่ะสปิปเมาส์อาจจะแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆนะแต่ว่าปีเอก็ยังบอกว่า พีเอสก็ยังบอกว่าไม่ต้องห่วง ตัวพวกเราก็ตัดสินใจที่จะปลอมตัวแล้วก็แบบ เป็นทีมเดียวแล้วก็สืบแล้วก็ไล่จัดการกับ challenger คนอื่นอ่ะ เราคิดว่าถ้าเกิดพวกเราทำอย่างนี้ก็จะหยุดการให้คนอื่นมาถึงตัวยิมได้หลังจากนั้น คนมาดีก็จะแบบ เป็นคนเดียวที่ชนะแล้วก็ขับไปถึงแชมเปี้ยนคัพได้อ่ะ แล้วมันก็เพิ่มโอกาสให้คุณมาดีนเป็นสุดยอดเป็นแชมเปี้ยนคนใหม่ด้วยไง เฮ้ย นั่นไม่ใช่ มันไม่ใช่สิ่งที่จะช่วยคนอื่นได้อย่างนั้นแบบนั้นอ่ะ โอรัน ไม่ต้องห่วงนะมันไม่มีอะไรมายุ่งกันแล้วแหละ เอาล่ะไปใช้กับ gym leader ซะสิ อุ้ยเยเค เอาแล้ว เยเค งองอ เฮีย มีดีเจข้างหลังเลย ในสุดแกก็มาอย่างนี้แล้วงั้นเหรอ เอาละฉันกูค่าฉันก็จะไม่ใช่ gym leader ที่แข็งแกร่งนะ ยังไงก็ตามไม่มีใครที่มาที่นี่เพื่อจะทักทายฉันมางานแล้วนะ ฉันอะหูดีมากเลยนะฉันก็ยินเกี่ยวกับเรื่องของแกหลังจากที่เมืองปิดนะ ตอนที่ฉันนั้นอยู่คนเดียวอะฉันก็เหมือนรู้สึกเหมือนกับว่าวิญญาณของฉันนั้นกำลังร่ำไห้อยู่อะ นี่ก็เป็นแค่ยิม stadium simple simple พวกเราแกงกับแม็กไม่ได้หรอกนะ แต่ก็หวังว่าแกจะสนุกกับการต่อสู้นี้นะ งอ ต่อสู้แบบไม่มีแกงกับแม็กครับรอบนี้ เอาล่ะถ้างั้น gym leader ของสปิปมันเพียส the Dark Type user ผู้ใช้คาบมืด จะขอแล้ว เกิดแกต้องการจะท้าทายฉันใช่ไหมถ้างั้นก็เข้ามาสิหรือแกจะแพ้ไป แล้วเว้ยเพลงของแก เพลงก็ผู้โง่เขา เตรียมตัวที่จะโดนบทขยี้ด้วยปาร์ตี้สมาชิกของฉันของสปิปเมาส์ถึงเวลาที่ lock and roll แล้วงอ นี่เยเค คุณโดนคุณกัน challenge โดย gym leader เพียสผมไม่ว่างว่าอะไรนะ ครับพี่ สู้กับมันไปก็ได้ มีเกกเหรอโอเคเฮ้ยคิมิเกกเหรอเฮ้ยเขามีอินคิมิเกกว่ะ ถ้าจะยากแล้วสิ ขอดูหน่อยสิ นี่ไง โอ้ชิป นี่ไงบิ๊กเบรกนี่กันได้เป็นไงล่ะ นี่ หยิบเป็นรถนี่ครับแพงๆนะ ไป กันไกลแมลงนี่ บิ๊กเบรก คุณเจ เจ็บ ถอยรอบถอยรอบ เหยียบ โอเคเยี่ยม แอะ โอเค โอบาสกากูนอ๋อก็กดเงี้ยแหละมา ได้เวลาคูณ4เหมือนกันนะครับ เลยก็โก้ แรงโด แรงโดมาจิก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 กองให้ เวลาขึ้นเจอกับไว้นี่ ผู้คุยครั้งแล้วเผชิญหน้ากับ ผู้ที่มีเสียงคำรามยิ่งใหญ่ โอบัสกอน เพกเหยียบ คุณไม่ตายด้วย เชมีออนว่ะเชเค เอ๋โอ้ยเจ็บ มายำบรีดิ้ง เฮ้ยเชเคเขาก็มี อีก นั่นแกะไปโดนตรงไหน ยำบรีดิ้ง จริง โบ๊ะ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  เรียบร้อย มา มอไมมอไมอา พางจิกกับมันเป็นปลาหมึกพางจิกกับ พางจิกกับมารใช่พางจิกกับมารเหรอ เอาตรงนี้แหละ มาละไมนี่ไงเห็นไหม เรามาจะจัดการแกด้วยบริกี้คอนเคลของเขา ไหนดูสิ โปเกเพส นี่ไง โบ สุดมาก คอเพย์ อ๋อย มันก็จัดการด้วยท่าสุดยอดไปเลยกัน วูฟแฮมเมอร์ นี่ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ มาตัวสุดท้ายสกูแข้ง สกูแข้งโลโลเอาอยู่ๆนี่ครับอยู่ๆไม่เป็นไรลุย เนี่ยครับผมว่าอยู่ๆเราน่าจะเร็วกว่านี่น้องน้ำแข็ง ยูกิฮิงะ มันไม่มีอังคอร์แล้วใช่ไหมเพลง ไม่มีเพลงไม่มีค่าคำตีอี แข็ง ชิบหายละ แกก็สู้ได้อยู่ ฟอร์ไบครับ ผมแม่งทายตัวผิด กี่คนฮิต โอ้ my god สกรีนสกรีนก็จบแล้วไง ยังไงก็เร็วกว่าไง เฮ้ยเฮ้ย Sucker Punch โอ้ย Sucker Punch มันคุณ ตายเลย <laughs> ไม่เป็นไรเพื่อน นี่เจมมา นี่ไงคมขู่ไปทีนึง ไฟแฟงครับ Sucker Punch มันเร็วไง ไฟแฟงแล้วแบบไม่เป็นแบบภาพผีอ่ะโดนคูณสองเลยอ่ะครับตัวแม็กอ๋อเจ็บ <laughs> ไม่ใช่ โอ้ยแม่งแรงมากตัวแม็กเนี่ยมีเชียวเบล งานแล้วเย้ แหมเที่ของฉันอะทำดีที่สุดแล้วนะ โอเค อย่างไงก็มาสู้ใหม่อีกรอบหลายรอบแล้วกันนะ ฉันดีใจไงที่พวกเราได้ต่อสู้กันอะ ทำให้โปเกมอนของฉันรู้สึกในทางเดียวกันเลยนะ รู้สึกเหมือนโปเกมอนของฉันก็คิดเหมือนกันนะ ที่ได้ต่อสู้กับเราอะไรอย่างนี้ อ๋อนี่เข็มขัดคาดมือของแกอ่ะ เอาไป โอเคเดี๋ยวอันเดียว <laughs> ร้องไห้กันลงงเลย คงจับไปว่าที่บอกเรื่องที่ให้กันแล้วอันนี้อยู่ในฟอร์มด้วยนะ ฉันก็ไม่คิดหรอกนะว่าจะขายมัน กองคอนเสิร์ตฉันคิดว่าจะขายมันกองคอนเสิร์ตน่ะ <laughs> โอเคต่อไปน้องสาวฉันมารีนก็จะต่อสู้กับฉันสินะให้ฉันพนาวได้อ้อพี่น้องกัน อย่างนี้มันค่อนข้างหวานมากเลยเนี่ย นี่เธอการกูอยู่ตลอดเลยเหรอน้องสาว เธอนี่ไม่เรียนรู้อะไรจากการที่เห็นกันแพ้เลยหรือไง ฉันอ่ะดูการต่อสู้ของคุณอยู่นะพี่ นั่นแหละคือแล้วก็นั่นคือสิ่งที่ฉันอ่ะเรียนรู้จากการต่อสู้ทั้งหมดยังไงล่ะ อ๋ออย่างนั้นเหรอ นั่นทำให้ฉันนึกถึงมาริน ไอ้ ไม่มีอย่างที่ฉันจะบอกเธอนะ ฉันอยากให้เธอรับสุดทอบยิมนี้ก่อนอะ ในฐานะ gym leader นะ ใช่ฉันรู้ คุณวางแผนที่จะดีคายหลังจากที่ถึงจากถ้วยหลังจากการต่อสู้กับแชมเปี้ยนคัพใช่ไหมล่ะ ฉันคิดว่าคุณอ่ะเป็น gym leader ที่แข็งแกร่งมากเลยนะถึงแม้คุณจะไม่มีไดนาแม็กเลยก็ตามอ่ะ ฉันรักพี่นะแต่ว่าคำตอบของฉันอ่ะยังใหญ่โตมากคือไม่ ฉันหมายถึงเมื่อฉัน เป็นแชมเปี้ยนแล้วอ่ะฉันก็คงไม่สามารถเป็น gym leader ได้แล้วล่ะนะ อ่ะตรงประเด็นนี้ ถ้าอย่างนั้น ก็ให้พี่ชายคนนี้ได้เห็นหน่อยเถอะว่ามีเธอจะมี skill พอจะเป็นแชมเปี้ยนหรือเปล่านะ เฮ้โอรันขอบคุณนะที่ทำให้ฉันเห็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมแบบนี้กับพี่ชายของฉันอ่ะ ต่อไปอาจจะเป็นครั้งหน้านะที่เราได้สู้กันอ่ะเพราะฉะนั้น ฝึกฝนตัวเองให้ดีล่ะโอเคไหม งอ นี่มึงจะงับพริกกันจริงๆนะโอเคไปแล้วกันนะถ้างั้นสแงว อ่ะ เฮ้ยมีปัญหาอยู่ที่ผมไม่ได้ก้าวเนี่ยมันแย่มากเลยแชมเปี้ยนมาเพื่อแก้ไขแล้วนะแต่เฮ้ย ไงมีไงไม่สู้กับเพียไปแล้วใช่ไหมถ้างั้นไงก็ควรจะไปช่วยเขาด้วยเหมือนกันนะฉันจะเดี๋ยวฉันแกงทางไปให้ตัวเอง อ๋อฮะฮะฮะ ฮะก่อนเลยเหรอ เกิดอะไรขึ้นขับโบม อ่ะดิโอ โอร้านขอบคุณที่มานะ ฉันกำลังจัดการเรื่องนี้อยู่พอดีเลยอะ ไม่ว่าอะไรที่ตามที่ทำเสียงดังฉันก็ไปดูให้ได้นะ ฉันก็บอกเธอแล้วไม่ใช่เหรอว่าฉันอ่ะก็ให้เธอดูแค่เป้าหมายของเธอเองอ่ะ ไอ้สับเธอคนเนี้ยก็คือการชนะ gym challenger ไงล่ะ ตรงนี้หรือแค่ยิมแล้วรู้ไหมอ่ะคือ ยิมมังกรไลฮานใช่ไหม เอาล่ะไลฮานก็เป็นเทรนเนอร์คนเดียวนะที่ค่อนข้างเป็นคู่แข่งของฉันที่แท้จริงเลยแหละนะ เขาอ่ะเก่งมากเลยนะเลยรู้ไหมอ่ะ โอเคฉันคงต้องไปแล้วนะอีกแล้วนะขอโทษทีนะแต่ฉันอ่ะไม่มีเวลาที่มาอยู่คุยแบบนี้หรอกนะ มันมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นแล้วชื่อของฉันก็ขกแขวนไว้อยู่นั้นด้วย คือแบบมึงแบบเหมือนว่าเป็นปัญหาที่แบบต้องไปจัดการเพราะว่าเป็นแชมเปี้ยนอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวเรื่องนั้นนะ แชมเปี้ยนผู้ไร้พ่ายคนนี้จะดูแลเธอเองให้ปลอดภัยเอง บูม เอ๊ะเสียงก็มาจากไอ้เมืองนั้น มาจากอุโมงค์อ่ะ ถึงเวลาแชมเปี้ยนแล้วไปแล้ว โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอลาไปก่อนครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวครับไปก่อนครับสวัสดีครับ